อายุ 72 แต่ไม่มีโรคเลย ดูแลตัวเองยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากมาแชร์เรื่องราวของคุณลุง เป็นชายวัย 72 ปีครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ เขาไม่มีโรคประจำตัวเลยสักโรค ไม่มีความดัน ไม่มีเบาหวาน ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา หมอประจำตัวยังถามเลยครับว่า คุณทำได้ยังไง ผมเลยคิดว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์กับใครสักคน โดยเฉพาะเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณ หรือใครที่คิดว่าชีวิตวัย 70 จะต้องนั่งกินยาทุกวัน ผมไม่ได้มาอวดครับ แต่ผมอยากเล่าให้ฟังว่า ลุงของผมดูแลตัวเองยังไง ถึงได้แข็งแรงขนาดนี้ ลุงผมตื่นเช้ากว่าผมอีก แต่ลุงตื่นตี 5:30 ทุกวัน เปิดเพลงเบาๆ ยืดเส้นหน้าบ้าน แล้วก็เดินช้าๆ รอบบ้าน เดินวนๆ แบบไม่รีบ เขาเคยบอกผมว่า คนแก่ไม่ใช่ไม่ไหว แต่ถ้าไม่เดินเลย วันหนึ่งจะเดินไม่ได้ แค่ได้ยินคำนี้ ผมก็รู้เลยว่า ลุงไม่ได้ดูแลตัวเองเพราะกลัวแก่ แต่ดูแลตัวเองเพราะอยากแก่แบบมีคุณภาพ ข้าวบ้านคือสิ่งที่ลุงภูมิใจที่สุด ผมเคยชวนลุงไปกินบุฟเฟ่ต์ ลุงก็ไปนะครับ แต่ตักนิดเดียว เน้นผัก เนื้อปลา ข้าวกล้องนิดๆ แต่พอกลับบ้าน แกจะทำข้าวต้มเอง ใส่หมูสับนิด เต้าหู้ขาว ผักเยอะๆ บอกผมว่า แบบนี้กินแล้วหลับสบาย ลุงไม่ใช่คนงดทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้จักเลือก และไม่ตามใจปากมากเกินไป ลุงไม่ใช่คนสุขภาพจ๋า แต่เป็นคนที่มีวินัยเงียบๆ ลุงจะมีสมุดเล่มเล็กๆ จดว่าวันนี้เดินกี่นาที นอนกี่ชั่วโมง น้ำตาลล่าสุดเท่าไหร่ กินยาบำรุงอะไรไปบ้าง ตรวจสุขภาพเมื่อไหร่ ผมถามว่า จดไปทำไม ลุงตอบว่า ก็เพราะความจำมันลดลงไงหลาน แต่ถ้าเราจดไว้ เราก็ไม่โกหกร่างกายตัวเอง ฟังแล้วผมเงียบเลยครับ ลุงหัวเราะง่ายกว่าผมซะอีก แกชอบเปิดตลกคาเฟ่เก่าๆ ดู หัวเราะกับเรื่องที่ผมว่าธรรมดามาก บางทีผมนั่งทำงานอยู่ ยังได้ยินเสียงหัวเราะลุงลอดประตู ตอนแรกก็สงสัย แต่ลุงบอกว่า หัวเราะนี่แหละยาอายุวัฒนะ ถ้าแก่แล้วขำไม่เป็น ก็อยู่ไปแบบเศร้าๆ ทำไม ทุกครั้งที่ผมมองลุง ผมไม่ได้แค่เห็นคนแก่ที่ไม่มีโรคนะครับ แต่ผมเห็นอะไรที่ลึกกว่านั้นมาก ผมเห็นแบบอย่างของวินัย วินัยที่ไม่ใช่แค่ตื่นเช้า ออกกำลังกาย แต่เป็นวินัยที่ฝังอยู่ในชีวิตทุกวัน การกินพออิ่ม การนอนให้พอ การไม่ตามใจปาก แม้แต่การยิ้มให้กับทุกเช้า ก็ล้วนมาจากวินัยในใจ ผมเห็นแบบอย่างของความเรียบง่าย ลุงไม่เคยต้องมีเสื้อผ้าใหม่ทุกเดือน ไม่ต้องใช้โทรศัพท์แพงๆ แต่ลุงมีสิ่งที่หลายคนไม่มี คือความสุขใจที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และสิ่งที่ผมประทับใจที่สุด คือลุงดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระลูกหลาน ไม่ใช่เพราะกลัวลูกเบื่อ แต่เพราะลุงรักตัวเองพอ และเข้าใจชีวิตดีพอ ที่จะรู้ว่า ทุกคนต่างมีทางของตัวเอง หลายคนกลัวแก่ กลัวร่างกายอ่อนแรง กลัวเหงา กลัวไม่มีค่า แต่ลุงทำให้ผมรู้ว่า แก่ มันไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้าเรามีชีวิตที่เตรียมตัวไว้ดีพอ ลุงไม่ได้แข็งแรงเพราะโชคดี แต่แข็งแรงเพราะลุงใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ ไม่ประมาท ไม่ตามกระแส และไม่ลืมว่าชีวิตมีวันหมดอายุ วันนี้ผมอยากเป็นแบบลุง ไม่ใช่แค่ในเรื่องสุขภาพ แต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ในทุกวัย โดยไม่ต้องรอให้แก่ก่อน ผมเคยชวนลุงไปกินบุฟเฟ่ต์ครับ แกก็ไปนะครับ ไปด้วยรอยยิ้มไม่เคยปฏิเสธ แต่พอถึงเวลาเดินตักอาหาร แกก็หยิบแค่นิดเดียวเองครับ ผักสดเต็มจาน มีปลานึ่งชิ้นเล็กๆ สองชิ้น แล้วก็ข้าวกล้องพูนแค่ครึ่งทัพพี ตอนนั้นผมก็ยังนึกขำในใจว่า มากินบุฟเฟ่ต์นะลุง ไม่ใช่อาหารคลีน แต่พอกลับถึงบ้าน ลุงไม่กินขนม ไม่หาของกินเล่นเหมือนผมหรอกครับ แกลุกขึ้นมาตั้งหม้อเล็กๆ ต้มน้ำ ทำข้าวต้มแบบบ้านๆ ใส่หมูสับนิด เต้าหู้ขาว ผักเยอะๆ กลิ่นลอยมา หอมจนผมต้องแอบชิม แกยิ้มนิดๆ แล้วพูดว่า แบบนี้แหละ กินแล้วหลับสบาย ไม่หนักท้อง ใช่ครับ ลุงไม่ใช่คนงดทุกอย่าง ไม่ใช่สายเข้มงวด แกกินทุกอย่างได้ แต่กินไม่มาก ไม่ตามใจปากจนเกินไป แกบอกว่าชีวิตมันสั้น แต่ถ้ากินแบบไม่มีสติ มันจะสั้นยิ่งกว่าเดิม ผมมองลุง และก็รู้เลยว่า สุขภาพดีไม่ใช่เพราะโชคหรือกรรมพันธุ์ แต่มันมาจากความรู้จักพอในทุกมื้อ และความรู้จักเลือกในทุกวัน ลุงผมมีสมุดเล่มเล็ก ๆ อยู่เล่มหนึ่งครับ ไม่ใช่สมุดบันทึกไดอารี่ ไม่ใช่สมุดจดบัญชี แต่เป็นสมุดสุขภาพของแกเอง ทุกวัน แกจะนั่งลงที่โต๊ะเล็ก ๆ ข้างหน้าต่าง เปิดสมุดออกมาแล้วก็จด วันนี้เดินกี่นาที นอนกี่ชั่วโมง น้ำตาลในเลือดล่าสุดเท่าไหร่ กินยาบำรุงอะไรไปบ้าง ตรวจสุขภาพเมื่อไหร่ ผมถามว่า จดไปทำไม ลุงตอบว่า ก็เพราะความจำมันลดลงไงหลาน แต่ถ้าเราจดไว้ เราก็ไม่โกหกร่างกายตัวเอง ฟังแล้วผมเงียบเลยครับ ใช่ครับ ลุงอายุ 72 แล้ว ความจำก็ไม่เหมือนเดิม แต่แทนที่จะปล่อยให้ร่างกายทรุดไปตามวัย แกกลับเลือกที่จะดูแลมันด้วยความตั้งใจ แกไม่ใช่หมอ ไม่ใช่นักโภชนาการ แต่ลุงเข้าใจร่างกายตัวเองมากกว่าหลายคนที่ผมรู้จัก ผมว่าทุกวันนี้ คนเราเสียสุขภาพไปเพราะความลืม ลืมดื่มน้ำ ลืมนอนให้พอ ลืมขยับร่างกาย ลืมไปว่าเราไม่ใช่หนุ่มสาวแล้ว แต่ลุงไม่ลืมครับ ไม่ใช่เพราะความจำดี แต่เพราะแกมีวินัยที่ช่วยจดจำแทน สมุดเล่มเล็ก ๆ ของลุง นั่นแหละครับ อาจดูธรรมดา แต่สำหรับผม มันคือแผนที่ของชีวิต ที่สอนให้ผมรู้ว่า สุขภาพดีไม่ได้เริ่มที่โรงพยาบาล แต่มันเริ่มที่ปากกากับความตั้งใจ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตมานานแล้ว ลุงผมแกชอบเปิดตลกคาเฟ่เก่าๆดูครับ รายการเก่า เสียงเก่า มุกเก่า บางเรื่องผมเคยดูยังแอบเบ๊ปากว่า มุกแบบนี้ก็ขำด้วยเหรอ แต่ลุงขำครับ ขำจริงจัง เสียงดังชัดเจน จนบางทีผมที่นั่งทำงานอยู่ในห้อง ยังได้ยินเสียงหัวเราะลุงลอดประตู ตอนแรกก็สงสัย เลยลองแอบเปิดประตูไปดู เห็นลุงนั่งพิงผอน ขาไขว้ห้าง มือหนึ่งถือรีโมท หัวเราะเหมือนเด็กเจออะไรตลกครั้งแรก ผมอดถามไม่ได้ว่า ลุงดูได้ทุกวันไม่เบื่อเหรอ แกหันมามองแล้วตอบพร้อมยิ้มบางๆว่า หัวเราะนี่แหละยาอายุวัฒนะ ถ้าแก่แล้วขำไม่เป็น ก็อยู่ไปแบบเศร้าๆทำไม ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงหัวเราะของลุง มันทำให้บ้านอบอุ่นขึ้นทันที แล้วผมก็ได้เรียนรู้อีกอย่างว่า ความแก่ มันไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้าเรายังหัวเราะกับชีวิตได้ แม้จะหัวเราะกับเรื่องที่คนอื่นมองว่าธรรมดา ทุกครั้งที่ผมมองลุง ผมไม่ได้แค่เห็นคนแก่ที่ไม่มีโรค ไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรง ไม่ต้องพึ่งหมอ ไม่ใช่แค่ตัวเลขความดันปกติ หรือน้ำตาลไม่เกินเกณฑ์ แต่ผมเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้นมาก ผมเห็นแบบอย่างของวินัย วินัยที่ไม่ได้มาเพราะกลัวตาย แต่เป็นวินัยที่เกิดจากความรักตัวเอง ลุงตื่นเช้าทุกวัน เดินรอบบ้าน สูดอากาศ สูดแดด กินอาหารที่คิดก่อนกิน ไม่ใช่แค่อร่อยปาก ลุงไม่หักโหม ไม่ทำอะไรเกินตัว แกใช้ชีวิตเหมือนคนที่รู้ว่าวันนี้สำคัญแค่ไหน ผมเห็นแบบอย่างของความเรียบง่าย ลุงไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าหรู ของใช้ในบ้านก็เก่าแต่สะอาด โทรศัพท์ยังเป็นปุ่มกด ไม่มีแอปอะไรเลย แต่ลุงมีความสุข แบบที่คนยุคผมหลายคนหาไม่เจอ ไม่มีความรีบ ไม่มีความเปรียบเทียบ มีแค่การใช้ชีวิตแบบพอดี และที่ผมประทับใจที่สุด คือแบบอย่างการดูแลตัวเองโดยไม่เป็นภาระใคร
ลุงไม่เคยร้องขอให้ใครมาดูแล แต่ก็ไม่ได้ผลักไสใครออกจากชีวิต ลุงดูแลตัวเองอย่างเงียบๆ จดบันทึกสุขภาพ กินยาให้ตรงเวลา ออกกำลังกายวันละนิด และที่สำคัญ ลุงยังหัวเราะได้ทุกวัน หลายคนกลัวแก่ กลัวโรค กลัวเหงา กลัวไม่มีใครเหลียวแล แต่ลุงทำให้ผมรู้ว่า แก่แบบมีคุณภาพมันเป็นยังไง มันไม่ใช่การหนีความแก่ แต่คือการเตรียมใจ เตรียมกาย ให้เดินเข้าสู่วัยนั้นอย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณค่า ลุงทำให้ผมเข้าใจว่า ความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ใช่กล้าม ไม่ใช่ลมหายใจ แต่คือความเข้าใจตัวเอง และรู้จักใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ บางที ลุงอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะสอนผมด้วยคำพูด แต่แค่ผมมองดูลุง ผมก็เรียนรู้อะไรมากมายแล้ว ผมไม่รู้หรอกครับว่า ผมจะมีสุขภาพดีเหมือนลุงตอนอายุ 72 หรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ ๆ คือ ผมอยากเป็นแบบลุง ไม่ใช่เพราะลุงไม่มีโรค ไม่ใช่เพราะลุงแข็งแรงอย่างที่หลายคนฝัน แต่เพราะลุงมีความสุข ความสุขที่ไม่ได้ใหญ่โต แต่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหมาย สุขจากการตื่นเช้ามาดูแสงแดดอ่อนๆ สุขจากลมหายใจยามเช้าที่สดชื่น สุขจากการนั่งจิบชาหยิบหนังสือตัวเก่าๆขึ้นมาอ่าน และสุขจากข้าวต้มจานเล็กๆ ที่ลุงตั้งใจทำเองทุกคืน ผมเห็นความสุขจากเสียงหัวเราะในบ้าน เสียงหัวเราะที่หลุดออกมาจากตลกเก่าๆที่ลุงชอบดู เสียงหัวเราะที่ทำให้บ้านอบอุ่นขึ้น เสียงหัวเราะที่บอกว่า ถึงจะอายุมากแค่ไหน แต่หัวใจยังเด็กอยู่เสมอ และเหนืออื่นใด สุขนั้นมาจากการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจตัวเอง ลุงไม่ได้พยายามเป็นใครอื่น ไม่ได้พยายามตามใครให้ทัน แกแค่เข้าใจตัวเอง เข้าใจร่างกาย เข้าใจจิตใจ และเลือกที่จะใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของตัวเอง นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากมี ไม่ใช่แค่ร่างกายที่แข็งแรง แต่เป็นความสุขที่มาจากใจ เป็นความสงบที่เกิดจากการยอมรับ และดูแลตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าวันหนึ่งผมแก่ตัวลงแบบลุง และยังมีความสุขแบบนี้ นั่นแหละ คือชัยชนะที่แท้จริงของชีวิต นี่แหละครับ ลุงของผม คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่กลับมีอะไรดีๆ ที่ไม่ธรรมดาเลย ความเรียบง่ายของลุง ความมีวินัย ความรักตัวเองอย่างแท้จริง และความสุขจากชีวิตที่เข้าใจตัวเอง ทั้งหมดนี้ มันทำให้ลุงกลายเป็นแบบอย่างที่ผมอยากเดินตาม คนธรรมดาเป็นที่สุด ในชีวิตผม